สวัสดีครับ ผมนายสุธินันท์ ขันแก้ว ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา ระดับชั้นปีที่สาม ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ครับสำหรับผลงานศิลปะนิพนธ์ที่กระผมได้สร้างสรรค์ ผลงานมีชื่อว่าความสุขที่แม่สะเป่ เทคนิคจิตรกรรมสีน้ำมันขนาด แปดสิบคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตร แนวความคิดนะครับ ซึ่งในชิ้นงานภาพก็จะสื่อถึงเรื่องราวของตนเองในสมัยยังเป็นเด็ก ก็เป็นความระลึกถึงช่วงเวลาหนึ่งที่กับผมเคยมีความสุข ในเวลานั้นเป็นความทรงจำดีๆครั้งหนึ่งของชีวิต โดยส่วนตัวผมนั้นจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง หรือว่าชาวปากาเกยอ ซึ่งหลักๆนะครับ ก็พื้นที่ที่อาศัยนะครับ จะอยู่บริเวณธรรมชาติ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่ยังเป็นเด็กนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งเวลาว่างๆนะครับ ผมก็มักจะชอบชวนเพื่อนๆครับ เข้าไปในป่าไปเก็บของป่า อย่างเช่นไปหาผักกูด ไปหาหน่อไม้ หรือว่าส่วนใหญ่นะครับก็จะอ่านำอาหารที่บ้านนะครับ ที่เหลือไว้ก็จะไปให้อาหารปลานะครับ ก็บริเวณนั้นนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่เลี้ยงปลาไว้อยู่ครับ สำหรับผลงานของผมนะครับ จะเป็นแนวเซอร์เรลิสต์ ซึ่งเป็นศิลปะในรูปแบบเหนือจริง และจินตนาการเป็นส่วนสำคัญของการแสดงออก จินตนาการคือจิตไร้สำนึก เป็นภาวะของความฝันที่มีกระบวนการต่อเนื่อง ซึ่งนำมาสู่การสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งงานเซอร์เรลิสต์จะเกิดในปีศตวรรษที่ ยี่สิบ ของประเทศฝรั่งเศส จากกลุ่มดาด้า บุคคลสำคัญของกลุ่มคือองเดร มีจุดมุ่งหมายคือการคลี่คลายสภาพความขัดแย้งระหว่างความฝันและความเป็นจริง ถ่ายทอดออกมาในงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ครับศิลปินที่ชื่นชอบเป็นศิลปินอาจารย์ประทีปคชบัวนะครับ ซึ่งจบจากศิลปากรนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของศิลปะเหนือจริง หรืองานเซอร์เรลิสต์ในประเทศไทย มีคนมากมายนะครับที่สร้างสรรค์ศิลปะแนวนี้ แต่คนที่โดดเด่นที่สุดที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวาดภาพเซอร์เรลิสต์อันดับหนึ่งต้นๆของประเทศไทยนั้น ก็คืออาจารย์ประทีปคชบัว ศิลปินผู้มีจินตนาการผสมผสานกับรากฐานวัฒนธรรมไทย แนวไทยร่วมสมัย สำหรับงานอดิเรกนะครับ เวลาว่างก็จะทำงานศิลปะแล้วก็ชอบเล่นกีตาร์วาดรูป แล้วก็ ชอบไปเล่นตะกร้อครับ